โอ้โหพี่น้อง ไม้ด่างมาเกิดในสวนน้าเล็ก นี่ฮะต้นแผ่บารมีฮะหรือว่าต้นหูกระจง มันมาเกิดในกระถางต้นไม้ของน้าเล็ก นะปกติ เราเจอต้นอื่นเราจะถอนทิ้งฮะ แต่ต้นนี้ไม่ต้องถอนละ รอเขาโตฮะ นี่ หูกระจงด่างหรือว่าแผ่บารมีใบด่าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็ก เนี่ย ตรงนี้ น้าเล็กปลูก เสียบเล็บครุฑไว้นะเล็บครุฑลังกาก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะฮะนี่ เสียบไว้มันก็เกิดติดหมดแล้วนะ แต่ว่า บังเอิญฮะบังเอิญ มันมีต้นไม้ แอบมาเกิดอยู่นะ เป็นใบด่างๆเล็กๆอยู่นะ นั่นคือต้นหูกระจงนะ หรือว่าแผ่บารมี นี่ กำลังเริ่มเป็นต้นกล้าอยู่ สุดยอดเลยฮะนะก็ถือว่าเป็น โชคดีของเราแล้วนะมีไม้ด่างมาแอบเกิด ในกระถางไม้ของเรา เดี๋ยวไปดูกันนะว่า ต้นมันขนาดไหนมันเป็นยังไง กระถางที่นี่น้าเล็ก ปลูกชำต้นเล็บครุฑไว้นี่ฮะ แล้วต้นนี้ชำเป็น ไอ้ ต้นจัง จากใบด่างฮะ ก็เหลือมีแค่ใบด่างใบเดียวนอกนั้นไม่ด่างเลย นะก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกเป็นไม้ประดับไปนะนี่ฮะ คือในดินของเรามันจะมีพวก ปุ๋ยจาก ใบไม้นะใบหูกระจงอ่ะแล้วก็มีเมล็ดมันติดมาด้วยมันก็มาเกิดฮะเนี่ย1 2 3ต้นนั่นฮะ มันเกิดก็จะถอนทิ้งกันอย่างนั้นแหละฮะนะ เพราะมันเยอะ นี่แต่บังเอิญฮะ ใบนี้เป็นใบด่าง นะเล็กก็ เห็นนานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ถ่ายลงนะให้มัน ขึ้นชัดเจนก่อนนะ ใบหนึ่งใบสอง เนี่ย ใบเลี้ยงสองใบนะด่าง ก็เราดูใบถัดมา มันก็ด่างฮะ ก็เลยถ่ายลงให้ชมกัน นี่ฮะ เห็นไหมสวยงามไหม ก็ถือว่า เป็นโชคดีของเรานะเนี่ยนะต้นที่ไม่ด่างก็จะเป็นแบบนั้น ใบออก เรียวๆนะ แต่ของ พอใบด่างปุ๊บกลายเป็นใบออกกลมๆก็แปลกดีเหมือนกันนะ ก็คอยทนุถนอมกันไปนะดูว่า หลังจากนี้โตไปเรื่อยๆเขาจะเป็นยังไง ต้องรอให้โตกว่านี้เดี๋ยวจะได้ย้ายกระถางกัน นี่แหละชื่อก็แผ่บารมี ก็หมายถึงบุญบารมีหมายถึงว่า มีพวกบริวารอะไรเนี่ย เยอะแยะ เนี่ย คนมีบุญเท่านั้น ที่จะ มีแบบนี้ เขาว่าอย่างนั้นนะก็ไม่เป็นไรฮะ น้าเล็กก็ถือว่ามีไม้แปลกไว้ปลูกแค่นั้นเอง เราก็มีความสุขกับไม้ของเรานะ เขาอยากจะเกิดกับเราอยากจะให้เราปลูก ก็มาเกิดกับน้าเล็กนะน้าเล็กก็จะปลูกและดูแลให้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ไม้มงคลของน้าเล็กวันนี้ก็คือ แผ่บารมีด่างครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ